สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับผมนิพัฒน์แจ้งเกษม ซึ่งช่วงนี้ทุกท่านสามารถรับชม BoonNews ได้ที่ Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยครับ และในวันนี้ก่อนที่จะได้รับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามีธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากกันครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า คนเจ้าโทสะก่อนและหลังทำบุญมักจะขี้โมโห เพราะติดนิสัยเป็นเทวดาสายยักษ์มาหลายชาติ จึงมีนิสัยเป็นคนมักโกรธแม้กระทั่งตอนก่อนและหลังทำบุญ ผลบุญผลกรรมของการขี้โมโหทั้งก่อนและหลังทำบุญคือจะต้องไปเกิดเป็นยักษ์อีก แต่จะเป็นยักษ์ที่มีระดับขึ้น คือยักษ์ไฮโซ ยักษ์หล่อ ยักษ์สวย ด้วยบุญที่ทำด้วยจิตที่มักโกรธ แต่ถ้าแก้ไขได้โดยเด็ดขาด ก็มีสิทธิ์ไม่ต้องเป็นยักษ์ คือถ้าแก้ไขไม่ได้ต้องเป็นยักษ์ ถ้าอยากเป็นยักษ์ก็ไม่ต้องแก้ไข พิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารเพื่ออัญเชิญประดิษฐานณธุดงคสถานพิษณุโลก ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา วัดพระธรรมกายโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ณ อาคารปลูกศรัทธา2 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสและนางสาวอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวงได้ถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่พระวิเทศธรรมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ซึ่งท่านได้เมตตามาเป็นองค์ประธานนำเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณธุดงคสถานพิษณุโลก ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา และวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น โดยคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมใจรับฟังพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยความตั้งใจ ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ จากนั้นผู้แทนเจ้าภาพแต่ละคณะก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติใจ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนาด้วยจิตที่ผ่องใส เพื่อร่วมประกอบพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และพิธีประดิษฐานแผ่นทองมงคลนามในแผ่นชานโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งภายในงานประธานฝ่ายฆราวาสได้น้อมถวายธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนท่านประธานสงฆ์จะได้จารึกมงคลนามในแผ่นทองทั้ง3แผ่น ทั้งยังได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งถวายพานมาลัยสักการะ ในเวลาต่อมาท่านประธานสงฆ์ได้ประดิษฐานดวงแก้วและแผ่นทองมงคลนามในแผ่นชานเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เข้าถวายพวงมาลัยสักการะและวางแผ่นทองมงคลนามในแผ่นชานตามลำดับ ทั้งนี้คณะเจ้าภาพและคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีศรัทธาก็ได้น้อมถวายพวงมาลัยสักการะที่รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยความเลื่อมใส ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ปิดแผ่นทองลงบนกล่องทองที่บรรจุแผ่นมงคลนามและมอบให้แก่ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดนครราชสีมา และวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ตามลำดับ พร้อมกันนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ประธานสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเป็นภาษาบาลี สำหรับการมีรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารประดิษฐานอยู่ภายในวัด หรือสถานปฏิบัติธรรมนั้นย่อมเป็นไปเพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกทางจิตใจ ด้วยท่านเป็นต้นแบบแห่งสมณะ เป็นพระแท้ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระทางด้านปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมของท่านนั้น ได้ปฏิบัติตนเป็นต้นแบบชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันค้นพบวิชาธรรมกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนำมาเผยแผ่ให้มวลมนุษยชาติได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อเป็นการเข้าถึง ดังนั้นพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารในครั้งนี้ จึงเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คณะศิษยานุศิษย์ให้ความสำคัญ จึงได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน เพื่อเชื่อมสายบุญกับพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารในครั้งนี้ วัดกลางธนรินทร์อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระพรหมโมลี อดีตเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี และอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ทุกรูป พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีทอดพระป่าบำรุงวัด และบำรุงโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์ครับ สำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพประธานรอง และผู้นำชุมชนเข้าร่วมพิธีอัญเชิญผ้าไตรส่วนท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่กัลยาณมิตรชัชวาลทศรัตน์ และกัลยาณมิตรเครือวันงอนสวรรค์ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีทอดผ้าป่าในวันนี้เพื่อทำนุบำรุงวัดและโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระสมุมานะปัญญาพโลเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ได้น้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนกัลยาณมิตรชัชวาลทศรัตน์ท่านประธานพระป่าได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาให้บริสุทธิ์ผ่องใสเป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่าตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยต่อด้วยท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดาและนำกล่าวถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าพร้อมด้วยคณะประธานรองได้น้อมนำพานผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นพระสมุมานะปัญญาพโลเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ได้จุดเครื่องทองน้อยในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระเดชพระคุณพระพรหมโมรีอดีตเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีและอดีตเจ้าอาวาสทุกรูป ทั้งนี้คณะเจ้าภาพได้ทอดผ้าบางสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบางสุกุล ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกันนี้ท่านประธานพระป่ารวมถึงประธานรองก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามด้วยท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ในการนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยคณะสงฆ์และผู้มีบุญก็ได้น้อมนำมาลัยดอกมะลิสักการะแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์เพื่อน้อมรำลึกถึงท่าน และในช่วงท้ายของวันนี้ท่านเจ้าภาพผู้ใจดีก็ได้มอบทุนการศึกษาและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่นักเรียนอีกด้วยครับ
วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มาร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสณวัดกลางธนรินทร์ ตำบลบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรี นะฮะ คือวันนี้ทางวัด เนื่องจากครบรอบ วันมรณภาพของ ท่านเจ้าคุณพระ พรหมโมลีอดีตเจ้าอาวาสวัด นะครับ ก็เลยมีการทำบุญถวายผ้าป่าและก็ให้ ทุนกับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดกลางนี้ด้วยนะครับ ภาคภูมิใจมากที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดองค์ปัจจุบันท่านพระธรรมวชิระกวี ได้เมตตา มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านมีความเมตตามากนะฮะได้ ให้พร แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นโอกาสครั้งแรกในชีวิตที่ได้เดินทาง มาวัด ที่บ้านเกิดของโยมมารดาหลวงพ่อธรรมชโย นะฮะ
ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกปลื้มนะครับปลื้มใจอย่างมากนะครับ ที่กัลยาณมิตรนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่านะครับ เพื่อนะครับบำรุงวัดและก็บำรุงโรงเรียนนะครับซึ่ง พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์มานะสมุมานะปัญญาพโลเจ้าวาดวัดกลางนรินทร์นะครับท่านก็มีความเมตตาโรงเรียนนะครับมาโดยตลอดนะครับท่าน ก็ดูแลนะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนลูกๆนักเรียนของเรานะครับวันนี้นะครับทางท่านเจ้าภาพกัลยาณมิตรนะครับก็ได้มอบนะครับมอบทุนนะครับแล้วก็มีเป็นสิ่งของ นะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับ ซึ่งความรู้สึกของผมนะครับที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลางนรินทร์เนี่ย ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านกัลยาณมิตรนะครับมีความเมตตานะครับนักเรียนลูกๆของเราการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการนำปัจจัยนะครับนำเงินไปจ้างคุณครูนะครับเนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีคุณครูไม่ครบชั้นนะครับในนามของโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับนอกจากคำขอบคุณของคุณครูนะครับแล้วก็เด็กๆทุกคนขอบคุณครับ
ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุขรุ่นที่ 30 ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุขรุ่นที่ 30 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย อาทิ ได้อาราธนาศีลห้า ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เพื่อสั่งสมเสบียงบุญให้กับชีวิตทั้งภพชาตินี้และภพชาติต่อไป ถือได้ว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้ ได้มาทำความดีอย่างถึงพร้อมตามหลักพระพุทธศาสนาในคราเดียว คือได้ทำทั้งทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า จากพระอาจารย์ที่เมตตาหมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกหลักวิชา ซึ่งหลายท่านเมื่อได้เข้ามาสัมผัสกับความสงบสุขที่เกิดจากการมาร่วมคอร์สปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ทำให้เกิดความประทับใจเป็นอย่างมาก ทั้งยังตั้งใจจะกลับมาร่วมโครงการอีกในครั้งต่อไป เพราะได้หลีกเล้นจากความวุ่นวายในชีวิต หันหน้ามาสู่ความสงบ ด้วยการพักกายพักใจหาสิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าให้กับชีวิต ด้วยพุทธวิธี วิถีแห่งพระอริยเจ้า เพื่อให้ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ชมรมพุทธศาสตร์สากล ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี และคณะกรรมการวัดโพนฤมิตร จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม คนดีศรีโพนฤมิตร ให้แก่นักเรียนวัดโพนฤมิตร และโรงเรียนวัดม่วงเจริญผล จังหวัดสุพรรณบุรี ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี และคณะกรรมการวัดโพนฤมิตร ได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม คนดีศรีโพนฤมิตร ณ โรงเรียนวัดโพนฤมิตร และโรงเรียนวัดม่วงเจริญผล จังหวัดสุพรรณบุรี ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 130 คน โดยได้รับเกียรติจากนายอัครวัฒน์ เขจรแข ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพนฤมิตร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และได้รับความเมตตาจากพระปลัดสันติ อานายละโย เจ้าอาวาสวัดโพนฤมิตร ให้โอวาทแก่นักเรียนเพื่อเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติตน ในทางที่ถูกต้องดีงาม สำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาสิริพงศ์สิริรัตโน พระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากลได้ให้ธรรมะในหัวข้อไตรสิกขา คือขบวนการการศึกษา องค์ประกอบเพื่อการบรรลุเป้าหมายของดุลภาพของชีวิต ประกอบด้วย 1. ศีล หรือขบวนการระเบียบปฏิบัติ 2. สมาธิ หรือขบวนการฝึกอบรมจิตสำนึกเพื่อให้เกิดความเพียรชอบ และ 3. ปัญญา หรือขบวนการทางความรู้ ก่อนที่นักเรียนจะได้เข้าร่วมฐานกิจกรรม ได้แก่ฐานที่ 1 ฐานปัดกวาดเช็ดถู ฐานที่ 2 ถอดและวางรองเท้า และฐานที่ 3 ฐานห้องน้ำ ซึ่งภายหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ฐานกิจกรรมต่างๆแล้ว ก็ได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในทันที ด้วยการร่วมแรงร่วมใจพัฒนาวัดโพนฤมิตร ทั้งการล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดศาลาวัด และบริเวณโดยรอบ ด้วยความสนุกสนานกันทุกคนครับ สำหรับการเข้าค่ายคุณธรรมในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนจะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ที่ได้ให้ข้อคิดสอนใจแล้ว ยังได้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นความรู้พื้นฐานในการใช้ชีวิต และสามารถนำความรู้นี้มาใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับ คุณผู้ชมครับ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะครับ โดยวัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาเสกสรรจิรภาโสเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญโดยภาคสายเป็นพิธีตักบาตรโดยมีเด็กหญิงปุณิสาฮาชิซุเมะกัลยาณมิตรโซอิชิโร่ฮาชิซุเมะและกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ทิพชโนไทยเป็นผู้แทนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานส่วนกัลยาณมิตรจินตนาทาคาชิน่านำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีอัญเชิญทิพยสุธาโพธทิพยปุผาสวรรค์และทิพยพราผล ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์และตัดเค้กสหวาระเดือนเกิดในเดือนตุลาคมจากนั้นเป็นพิธีบูชาข้าวพระโดยคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านพร้อมใจปฏิบัติธรรมกันกายวาจาและใจให้สะอาดบริสุทธิ์และได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ต่อมาได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและประกอบพิธีทอดพระป่าเผยแผ่วิชาธรรมกายและผ้าป่ากองบุญการศึกษา ด้วยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเผยแผ่วิชาธรรมกายได้แก่กัลยาณมิตรนศพรฮาชิซุเมะและกัลยาณมิตรกาญจนีศรีหอมส่วนประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษาได้แก่กัลยาณมิตรสงวนคาโต้และกัลยาณมิตรประภาวดีฟูรุโซะในส่วนของพิธีนำกล่าวคำถวายเก้าอี้โดยมีเด็กชายโซระคาตาโอกะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และยังได้รับฟังโอวาทจากประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนชาวท้องถิ่นให้ได้มาสร้างบารมีร่วมกันครับ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดพระป่าบำรุงศูนย์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสมุอาทรธรรมจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งยังได้ร่วมปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรเกษนิตสิริมาศและกัลยาณมิตรจันทนาซีบิกนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนทอดพระป่าบำรุงวัด ประจำเดือนตุลาคมเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในการนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ร่วมกันถวายผ้าป่าบำรุงวัด ประจำเดือนตุลาคม โดยมีกัลยาณมิตรลภัสจิตติวสุรัตน์และกัลยาณมิตรนพดล ถาปณะเกรียงไกรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสรายุทธสุวรรณดิตนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้กล่าวถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระ ซึ่งหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้กล่าวไว้ว่า พิธีบูชาข้าวพระนั้นเป็นบุญใหญ่มาก จึงไม่อยากให้ทุกคนขาดการมาบูชาข้าวพระเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตามบุญผู้อื่นไม่ทัน บุญจะไม่เท่าเทียมกันทั้งทีม ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงมีความตั้งใจและให้ความสำคัญกับการมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระในทุกๆเดือนครับ ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดพระป่า บูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมสาธุชนทางบ้านที่ได้ร่วมงานบุญทางออนไลน์ ก่อนที่จะได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญเดือนกันยายนที่ผ่านมา และวิดีโอสหวาระเดือนเกิดในเดือนตุลาคม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้มีสหวาระวันเกิดเดือนตุลาคม ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมสร้างกันต่อไป จากนั้นพิธีทอดพระป่าบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุนันท์และกัลยาณมิตรสมบัติวงเกษมสิริ พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายพระป่าและปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยประธานนำกล่าวคำถวายประทีปได้แก่กัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา และกัลยาณมิตรวินและครอบครัว เมฆพงศาธร ในการนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายประทีปและปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ส่งต่อประทีปให้กับประธานจุดประทีปเอก และคณะประธานรองได้ร่วมจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย จากสัญญาณถ่ายทอดสดสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของงานบุญบูชาข้าวพระ เพื่อให้ทุกท่านได้ปลาบปลื้มและตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญครบรอบ 140 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก่อนที่พระมหาประภาสประภาโสเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลจะได้นำคณะสงฆ์เปิดกรวยสักการะรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อครบรอบ 140 ปี จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล พิธีถวายดอกไม้ โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรทองใสพารา และกัลยาณมิตรอรณี เลิศเกรียงไกรยิ่ง พิธีถวายพวงมาลัยหอม ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรรัตน์และกัลยาณมิตรพเยา เนตรไทย ส่วนพิธีถวายโคมประทีปแก้ว โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินธรรมชัย โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรทองใสพารา และกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง ในการนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และปิดแผ่นทองรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งงานบุญอันสำคัญยิ่งในวันนี้ นำมาซึ่งความสุขและปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาระลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างเปี่ยมล้นด้วยบุญที่ใสสว่างกลางใจทุกคนครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ BoonNews มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราไปรับชมกันครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป 10 สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 3 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 4 จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 5 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 6 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 8 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 9 จังหวัดนครพนม และอันดับที่ 10 จังหวัดสุรินทร์ ส่วนยอดท็อป 10 การสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 13 อันดับที่ 4 นครหลวง 4 อันดับที่ 5 นครหลวง 5 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 17 อันดับที่ 8 นครหลวง 9 อันดับที่ 9 นครหลวง 16 และอันดับที่ 10 แก้วภูธร 8 และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบครับ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยย่อสวด 6,881 ล้านจบเนื่องในวันลอยกระทงตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightworld.com ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 โดยท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศหรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1234
ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากาลทาน พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัด และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่ 2 วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ 23 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง จังหวัดลำปาง ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้า จังหวัดตาก ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร จังหวัดยโสธร ธุดงคสถานแก้วนวลแดง จังหวัดนครราชสีมา ธุดงคสถานทรงธรรม จังหวัดกำแพงเพชร วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม ได้แก่ วัดกิ่วลม จังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชน ดอยโมคคัลลานะ จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรม พนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม ได้แก่ วัดแม่ลายจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สลวยจังหวัดเชียงราย ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองระนองจังหวัดระนอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายกจังหวัดนครนายก ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธารามจังหวัดราชบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจังหวัดเลย ศูนย์ปฏิบัติธรรมคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดาจังหวัดสงขลา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083-540-6603 และ 083-540-6613
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมไว้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ และปิดท้ายข่าววันนี้โดยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ฉันทานิทานานิปิยานิโลเกสิ่งเป็นที่รักล้วนเกิดจากความพอใจเป็นเหตุ สำหรับวันนี้ผมและทีมข่าว BoonNews ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ